เอ้าหมาแห้งเลย
อ้าแบบแดง
เอาของแม่ป้า
สบายดีจ้าป้าลุงหมดจะขืนทุกคนเลยจ้า
ไปเอาอันนั้นสายสากมา
เอาเลย
มื้อนี้
ในในรถ
เลย
มาหลินน้องเมฆมาหลินนำงานคิดหอดแหงหัวอู่น้องเมฆพี่น้องเลยดมจักบาทเนี่ยนะ
เอาสองอันของทุกคนของคน
บ่แม่บ่ได้ดอกสบายดีพี่น้องวัดจุกู
อัน
ตัวไปเอาแล้วของมัน
สุคน
สแปงสบายดีจ้าลุงบาวอา
แม่เตียงเอาของเตะของ
กับหยามาหลินน้ำพี่น้องสาวอ้น
ฮะ
สบายดีพี่น้องไหม
อ๋อ สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน
อ่าสบายดีพี่น้อง
มายามแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อมาตู่มาโฮม
มากินหนึ่งเผือกพ่อม
แม่น อะไรเมฆมาหลินน้ำไม่เถาหน่อยเถาหน่อยก็รับอีกแล้ว
มากินหนึ่งเผือก มายามแม่น้อย บ่ต้องเป็นห่วงเด้ออันมี FC โทรมาหาข่อยว่า ไปกวดไปเกียดให้ข่อยพาไปแล้วข่อยให้เพิ่นล้างล้างกระบะก็ยังมีขี้มูกขี้ดังข่อยก็เลยว่า
อืม เออ
เออยาแล้วมีเอาดอกแม่ตะเมกไป เอาไปกวดได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
แต่ว่าบ่ได้ทายให้เบิ่งข่อยย่านเพิ่นติดโควิดนะเพิ่นบัดสุดท้ายมาก็บ่มี
ใครแน่เนาะ
เออบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยปลอดภัยเด้อ
เอาคือไปสั่ง
เนี่ย
เป็นหวัดเป็นไอซื่อๆ
นั่นนี่ สั่งไปเทิง
นอนพี่น้องเอ้ยคุณนะคุณเฮา
เปลี่ยนมืออุ้ม
แม่นเมื่อกี้นี้สาวมวยเพิ่นอุ้มพี่น้องอยากจะมาหลินน้ำเมื่อใดสิเมียสิเมื่อหยา
มีแต่คนอยาก
ยังมาละ
เออยังโดนบ่
สอง สองชั่วโมงพุ่นไรลูกเอ้ย
จองเสมอพุ่นแหล้วถ้าฟังเบิ่งผู้ไปใส่เลือดพุ่นแหล้วหากระใส่เลยสองถุง
เอา
เอากูได้เป็นหยัง
อยู่เมื่อไรติ
โอ้บ่อยู่มันเพิ่งแน่
น้องสาวของเราอยู่ได้พี่น้อง
มักโยกโยกไป
สบายก็สบาย
เพิ่นมักโยก
น้องสาวเรา
ขาดเลือดใส่อักใส่สองถุงมาแรกนี่เขาจะให้ใส่อีกสองถุง
เออ
แล้วจบมื้ออื่นเนี่ยเขาสิกวดเบิ่งอีกถ้ามันบ่พออีกก็นำไปอีก
บ่เป็นป้ากินเลือดเหรอตัวนั้นน่ะ
แหน่สลังบ่ผลิตเม็ดเลือด ตัวบอลผลิตเม็ดเลือดแดงมันตาย
เออ แม่นแม่นแม่นมันบ่มีเลือดแล้วมันขาดเลือด
บ่มีเลือด
อ๋อ ผู้ที่เอามาตอนช่วงหนากำใหม่ของกำกระเมนบ่
เออพูดนี่แหละ
อืม
เยี่ยเยี่ยมเลย
แต่เสียเสียน
สุดใจเลยคะแนนสิกเอาแหละ
เสีย เสียเสียนเสียเอ็นโยนผู้อุ้มนี่แหละนะ
เออ ไม่ได้สิกกับสิกวะ
โอ้ยมันก็ให้เหรอ
ใครจะคันอันคนอุ้มลายใหญ่มากไปทางใครก็ไปมันบ่ยากนะ
แม่น
อืมคันอยู่แต่กับแม่เถอะโอ๊ย
ได้ไม่ได้นะ
บายบ่ได้แล้วใครเขาก็ใกล้ก็ผากผากไว้ก็บ่ได้ไปตลาดผากให้เด้อ
อืม บ่ได้ได้ติดแม่
อันนี้เจ้าน้อย วันนี้เพันเฮาหายบ่ได้อีกเลยได้ว่ามาเฮือนนี่เว้าที่ดัง ๆ มันปบหนี้ได้ ไปเฮือนไหม
บ่
เอออย่างนั้นลูกเสี่ยวข่อยเนาะแม่เนาะโอเล่แต่ยังน้อยครับอยู่ซ้ำนี่ปานหาทางแบงปิ้งไก่พุ่นแหละ
เป็นหยัง
เอาอยู่นะแม่แม่หายมาหายมันเสียโอ้ยมันก็ถือเกิดมาดาวน้อยย่างจนฮอดเฮือนข่อยทับ
ว้า
พอกับแม่เพิ่นให้ยังไงหา เออ
ข่อยหูจักหลายคนนะข่อยสิไปเลยวะ
เออ ข่อยสิไปว่ะมาเธอเฮืออะไรใครย่อยเสร็จอ้าอายเอ้ยหากะซ้ำจักปีสี่ปีห้าปีนี่
อืม
โอ้ยมันว่า
อันนี้ก็ย่างมานี่แล้วก็ย่างไปหัน
อืม
เออเราก็ไปออมแอมแถวนี้แหล้ว
อืม
เออ
ก็มันมีแต่สำนี่
ผู้ดีให้เสียงดัง
แบบ
ๆ ใส่มันก็โป๊ะแล้ว
ก็จะไปหาแม่เฒ่ามวยเราย่างบ่ไหวสวรรค์พู
<laughs>
มันสิขี่รถไปหาดอกนะ
จ้าง
ขี่ไปโลด
จ้างรอไปก็20,000กีบพุ่นโอ้
สิบพัน
10,000บ่
สิบห้า
สิบห้าแล้วมัน
บัดค่าห้องหมอไปหาบอลกระแดงซื่อๆก็ยัง15ก็ไปก็มา 30
คันไปฮอดห้องหมอหันเช้าเลยคันแต่เชโนเฮาเขาห้องหมอหาเช้า
อืม
สาวเขาเอาไปส่งกับพ่อส่งอยู่หาพันเพิ่ม
จักมันเป็นแนวเลย เออ 5,000
คันขี่ในตัวเมืองอะไรสาวพันเลยแต่ของหมอมาหาแถวเขตเรือนข่อยอยู่
ไปฮอดตลาดน่ะสิบห้า
เออ
เอาแม่มแถวบ่อนเรือนเรือนข่อยผักอยู่หันสาวพัน
อืมบัดขี่แต่นี่ไปฮอดพูนพัน
สิบห้า
15
สามสิบไปละ
โอ้ยเอาแล้วพี่น้อง
แปลกเลย
โอ้ย
หาวแล้ว
ก็ไปแต่เถื่อนอันไป
เอาเขาเจ้าพิษกันเรื่องค่ารถไทยอันอยู่
หอมเด้
ไปใส่
เวียงจันทน์ปีบ่มีโควิด
เช้า
เผือกคนน่ะ
นี่พี่น้อง
โอ้ยานี่
มันบ่
ยานี่ก็ไปนั่งเฝ้านั่นงัวอะไร
อันนี้
ไล่ตลอดเพิ่นน่ะ
หนึ่งหนึ่งมันสู่กันกินเด้อจ้ะพี่น้อง
อ้าวเมื่อคืนเนี่ย
บ้าคือเจ้าละเผาไปไรเผามัน
พี่พี่น้อง
เช้าอื้อ
เปียก
อ้ายังบ่สุกเถื่อเลย
เช้างัว
มัน
สู่สแปงกินกับ
แล่นจนงองแต่แงงเขาว่าแล่นไปนั่นน่ะ
สาวอ้น
งัวมันจอง
เผือก
เผือก
ไม่ใช่บ่
อืมมันอะสีม่วง
ยาก
เมื่อคืนนี่นอนมีรับบ่ฮะก็ได้งัวเพิ่นน่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเผือก เผือกขาว
แต่ว่าเนี่ยก้องกังก้องกังก้อง่กัง
นี มาอยู่ในเป็นถามมวยต่อเลยพี่น้องเอ้ย
อย่างนั้นนะ
ไอ้ถามว่าพากินหมักโทแห่เนี่ย
สบายดี สบายด
อืม
ี ขึ้นนะยิ้มนะ
ข่อยเลยสิเป็นซิงซ่าแล้วอุ้มอยู่ก็เป็นอันนี้กระเดิงไม่ให้นั่งแล้วล่ะ
มักแล้วเพิ่น
กระเดิงเอา
วัดป่าร้านนั้นยังเฮ็ดอยู่อันนี้เถอะ
เออ
มันนักโคตรนะ
ยอด
สเปงก็ได้ว่าบาปคอยมันถือตัวจริงเนาะนะก็หยอกกันนะพี่น้องม่วนได้ลมกันเนาะไม่เท่าเนาะไปเท่ากับหัวนั่นแหละ
ปรับหมูมาเปลี่ยน ม่วนเออ พากันมานั่งอยู่นอกนี่แหละบ่ได้กล้าเข้าไปหาเพิ่นดอกพี่น้องอืม
ดื้อ
ง่ายมากเลยก็ไปทำมวยเมฆเอ้ยตักน้ำมากินแน่บ่
เออ
อืม
ได้ว่าร้านข่อยก็มาใส่ได้อีกทีร้านข่อยใส่ได้ได้ได้มาตักน้ำมากินแน่บ่ได้บ่
โอ้ กำลังนะเจ้าเออ
เอาเองแล้วสิ
อืมเอาเองก็ได้
ไปหากินเองแม่ว่ะ
เอาเองก็ได้บ่อืม
แจงามโทษ
กินหมักถั่วแห่เนาะ
บ่ห้ามเด้อมาละเด้อบ่ห้ามเด้อ
มักตัวแห่เพื่อนนั่นจะโอนใหญ่นี่พอดี
แม่น
พอดีกินซ้ำนะ
หนึ่งเนาะยาเนาะก็เห็นเขาหนึ่งค่ะยาเมื่อจะบ้านยามาหมักหนึ่ง
แม่
อ่ะมันกินอะไร
หนึ่งได้บ่
นึ่งแล้วก็แกะเอากินไม่ยืนสอง
อืม
กินดิ้นนะคะ
ไอ้ตัวแก่เนาะแก่
กินดิบยิงทองแอม
ทำนี้แล้ว
มันเกิดมาทำมา
หนึ่งได้
กิน
กินก็เขาก็มีเก็บมันเบื่อแล้วก็สิได้ตัดมันถิ่มนะ
อืม เอา
บ่เฝ้าก็เสียดาย
ข้าวก็จีได้ปล่อยมันเป็น
มันหก
ลกนะคะอือ
ได้ มันโลคักเนาะ
อือ
กิน
เห็น
ก็ให้เสียดายกกอันนี้เขาอยู่แล้ว
ทำอย่าง
ไปมัด
ก็มามาแปบหั้นนะ
นั้นนะมัดเอาเสร็จทางนั้น
หางกระสองเดือนโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
มองแปบมันเท้าขึ้นแถวนี่เด้ช่วงนั้นค่ะ
ซังมากเลย
อืม หมองแปบม่วง
ส่วนน้องทอคนผลิตน้ำแพงกี้อยู่พูพี่น้องเอ้ย
อืม มันอ่อนไหน
โอ้มันขึ้นเฮือนก่อนเนาะ
น้องเนี่ยก็บ่ได้มากินข้าวบ่อัดให้เลยกว่าอันนั้นนะของกินเพิ่นอะไรจะบ่เลยข้าวแกงกี้มาแล้วเล่นไปโลดได้ไปเล่นน้ำนางตินนะ
สบายดีพี่น้อง
ข่อยสิตั้งแต่เช้านี่หาก็ได้สองดอก
โอ้หาวแล้วพู
วันนี้ออกมาเยี่ยมป้าน้อย
ขี้คร้าน
คลิปนี้เขาคือเบิ่งดีใช่ปะ
เลยอุ้มน้องเมฆ
หนึ่งชั่วโมงพันหา
เย้
ช่วยแม่เพิ่นเนาะ
รับได้ลงคลิปแล้ว ลงก็คนเบิ่งแปดร้อย
วันนี้ออกมาร้านเนาะ
สบายดีจ้าป้าลุงวันนี้นางน้อยกาสิมาจับกล้องเฮอไอ้นัทไอ้นัทเพิ่นสิอ่า
กินเป็นบ่นี่นางน้อย
กินอะไร
แม่มันนั่นแหละ
มัน
เขาบอกแกงผักมาได้เฮาเลยนะเอาในคำไง
มันแม่นแหละมันมันขาว
ยัง
เอาก็
เคย
อ๋อ
อย่า
มันก็
กินบ่
มันมันงักเนาะ
เคยกินอยู่
มันก็ครึ่งมันอยู่
มันก็คือเพราะมันนั่นแหละ
อย่าแล้วมันจะอันนั้นมัน
กระด้าง
มันขาวพี่
นี่
อันนั้นมันเองนะพัฒนาการมัน
น้อง
เด็ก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 มันหยกเองมันนี่ฮะเบา
เองนะ
ไอ้เด้อันนี้เนาะ
หยกย่องอยู่นะทำงาน
ทางพี่สาวอ้นเพิ่นก็สิซิมเพ้อ
โอ้โหที่ได้
เป็นอะไรสุกบ่
แซ่บได้มันไหน
อามามันนั่งเออ
ของเขาไปทำหนึ่งเลย
เอามาดูใช่
กินแต่นมเบิดมือเบิดเว้น
เป็นอะไรสุกบ่
อืมเห็ดน้ำหวานเนาะ
แม่นที่สิแซ่บ
อืมเอากะทิน้ำตาลใส่บัดนี้บีบบีบบีบ
เนาะบ่มี
อ้ำอ่ะซิมซิมชาแบง
อ่าซิมซิมซิมยากับซิม
นะฮะ
โดเด้อ
น้องเมฆขาวนายเด้อเป็นอะไร
ยังหอนยังบ่ทันซิมเด้อนี่เด้อบาย อันนี้โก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 
ก็เลย
หอนให้น้องนัดเลย
หากระหนึ่งซุกอันเห็ดบ่สุกมัน
เออ
น้องนัดหาหากระบี้เปลือกอะ
สี
อากะพี่เปลือก
ฮึ
เป็นอะไรฮอน
ฮอดเบิ่งเบิ่งตัวนี้เด้อจังถามเด้อ
อ้าวเป็นอะไรกันย่างมาลงคอ
ยัง
ยัง
คันคอ
เอ้า
คันไม่ถูกคันคอเลย
เป็นอะไร มันสุกบ่คักบ่
โอ้มันเปื่อยแล้วอันนี้ฮะฟังมาก่อนนี่เลย
แซ่บ
โอ้ย
บ่ได้กินจ้ะ
มันอยากกินนำ
โอ้ยลูกไปให้ไปก่อน
คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks ด้วยเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
ลูกไปชำระให้บอกโอ้ยชำระก็ได้.